ครับ โอ้โห นี่นะ
ที่ห้อยคอมันไปอยู่ในนี้ได้ไง
เอ้ย ที่ห้อยคออยู่ในกระติกน้ำแล้วมันจะห้อยยังไงอะ
เออ ป๊ามันล็อกไว้อยู่นี่
อ่าฮะ โอ้โห มีที่ล็อกด้วย โอ้โห กดแล้วเด้งออกมาด้วย โอ้โห ลายนะฮะ ลวดลายนี่สวยงามมากนะครับ อ้าว ไม่มีทันจิโร่ ก็คือเป็น kimetsu no Yaiba นะครับ ที่มีอิโนสุเกะนะฮะ อ๋อ กิยูนะฮะ
ทำไมเขาไม่
ไขออกมาล้างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง godji family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวด
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาอวดเพื่อนครับ
กระติกน้ำ
กระติกน้ำนะครับ สั่งมาจาก สั่งมาจากลาซา
ด้า
ลาซาด้านะครับ จิ้มมากับมาม่าอีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นกระติกน้ำใช่ไหม
ใช่
ลายอะไรอ่ะ
kimetsu no Yaiba
โอ้โห kimetsu no Yaiba อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห มาดูกันเลยว่าข้างในนั้นมันเป็นยังไง นี่นะฮะป๊าป๊าแอบเปิดมาให้แล้ว อ่า เดี๋ยวแกะมา มีเม็ดป๊อแปะอีกแล้วนะฮะ
ป้า
โอ้โห โอ้โห คือ อ่า รอบที่แล้วนะครับ เป็นกระติกน้ำลายอะไรนะ
แม็กควีน
ลายแม็กควีนนะฮะ ตอนนี้เป็นกระติกน้ำลายคิมิซุโนะ
ยายบา
ยาอิบา โอ้โห เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนครับ
อุ้ยฉีกแล้วนะ
หือหือสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู เอ่อ การรีวิวกระติกน้ำลายแม็กควีนนะครับ ก็ไปดูกันได้ที่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวส่ง เอ่อ อันนี้ไว้ให้ครับ ชื่ออะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เอ่อ เดี๋ยว เอ่อ ส่งลิงก์ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับจะมีข้อความขึ้นนะฮะ
เฮ้ย ป้า
ครับผม
มันเหมือนเพื่อนหนูชื่อ
การ์ด เขาเรียกว่าการ์ด เดี๋ยวส่งการ์ดไปให้ข้างบนนะฮะ ก็คือถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู เอ่อ การรีวิวกระติกน้ำลายแม็กควีนนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ บนการ์ดข้างบนนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับ กระติกน้ำลาย kimetsu no Yaiba นะฮะ โห สีอะไรอะ กระติกน้ำสีอะไรอะ
สีแดงเหมือนเพื่อนหนูชื่อไอดีเลยอะ
โอ้ โอ้โห
เหมือนเพื่อนหนูชื่อไอดี
คือโคตรเท่อะ โคตรเท่
แต่เพื่อนหนูชื่อไอดีมี อีกอันหนึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่
อืม
ป้า
ครับ โอ้โห นี่นะ
ที่ห้อยคอมันไปอยู่ในนี้ได้ไง
เอ้ย ที่ห้อยคออยู่ในกระติกน้ำแล้วมันจะห้อยยังไงอะ
เออ
มา มาดูกันนะฮะ
โอ้ป้ามันล็อกไว้อยู่เนี่ย
อ่าฮะ โอ้โห มีที่ล็อกด้วย โอ้โห กดแล้วเด้งออกมาด้วย โอ้โห
ป้า
เอา เอา
เปิดออกมาก่อน
เออเปิดมา เอาสายมาก่อนนะฮะ
มันต้องยกขึ้นนะที่ล็อกอะ เย้ เออ
อันนี้คืออะไรครับเหมือน
ความชื้น
ยานที่ดูดความชื้นนะเหมือนคราวที่แล้วนะฮะก็คือนี่นะครับ โอ้โหลายนะฮะลวดลายนี่สวยงามมากนะครับ โห
ป๋าต้องเอาไปล้าง เออ ต้องเอาไปล้างแล้วแหละป๋า
โอ้โห อ้าว อ้าว อ้าว
อะไร
ไม่มีทันจิโร่
ไหนอะ
เนี่ย
นั่นดี
เอ้า
ทันจิโร่หาย
บ้าไปแล้ว
ทันจิโร่กลายเป็นอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
เอออ่า <laughs> นี่นะครับก็คือเป็น kimetsu no Yaiba นะครับที่มีอิโนสุเกะนะฮะอ๋อกิยูนะฮะ
ทำไมเขาไม่เอา
เนซึโกะนะฮะ
ทำไมเขาไม่เอาอันนี้ออกไปแล้วก็ทาเอ่อทันจิโร่
อ่าอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ฮะ
อันนี้ชื่ออะไร
ตัวไหนอะ
นี่ตัวเนี้ย
เออ
ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้
ปันปันเอ่อบุปผาไอ้ปันบุปผา
ปานแมลง
เออปันแมลงนะปันแมลง ชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะแล้วก็มีคนสุดท้ายชื่ออะไรนะ
ฮะ
คนหัวเหลืองอ่ะ
เออเซนิสึ
ปานนะสนี่
กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด้
โอ
มีแต่จริงๆมันมีท่าอื่นด้วยนะ
อือหือท่าอะไรครับ
มันมีตัวมังกรเหมือน เหมือน เหมือนทันจิโร่ด้วยแต่ไม่รู้เออ ชื่อเลขชื่ออะไรก็ไม่รู้
ครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะประกอบยังไงบ้างนี่
ป้าป้าไม่รีวิวตัวละครก่อน
อ๋อรีวิวแล้วไงอ่าหนูจะรีวิวใช่ไหมดูข้างล่างเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอ่ากระติกน้ำนี่นะครับเป็น บี พี เอ ฟรีนะครับก็คือเป็นพลาสติกแบบที่ที่ไม่เป็นอันตรายนะฮะเวลาเราใส่น้ำนะอุณหภูมิลบยี่สิบองศาถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะฮะ
ป้า
โอเค
ดูข้างในดิ
Company with เอฟ ดี เอ นะครับเดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนนะฮะ
ใช่เอาไปล้าง
ดมดิกลิ่นเป็นไง
อือหือกินอย่างกับแตงโมเน่า
กลิ่นเป็นไงนะฮะ
แตงโมเน่า
อันนี้นะครับเป็นฝานะครับ ไขออกมาล้างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปครับ อ้าว หมุน หมุน
ล็อกก่อน
ล็อกก่อนนะฮะ
ล็อกจะได้หมุนได้
อือฮึ
ลงมาเหมือนเดิมแล้วก็จะเปิดได้
ครับ
แล้วก็ดูดู
อ่าครับ
มันต้องทำความสะอาดตรงนี้หน่อย
อ่าใช่ครับเดี๋ยวเราจะต้องไปล้างทั้งอันเลยนะฮะแล้วก็สายนี่นะครับสายใส่ยังไงครับ
เออ คือล็อกด้วยป้องกันคนอื่นขโมย
เออไม่ใช่แล้ว <laughs>
เฮ้ย
สายนี้ไว้คล้องคอนะฮะ อ่าไหนมาลองดูซิครับ โอ้ โอ้
แล้วความ
อันนี้นะครับเขาก็จะมีความโค้งนะฮะ
ความชื้น
เนี่ยคือคือเขาจะมีความโค้งครับมันจะอยู่ด้านในครับถ้าเราใส่ด้านนี้มันจะออกด้านนอกนะเนี่ยเนี่ยคือคืออันที่มันโค้งเข้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาเข้ากระติกอย่างนี้นะฮะ
ฟ้าความชื้น
นี่ฮะแล้วก็ดัน นี่ฮะ อ๋อดันมีที่ดันด้านข้างนะครับด้านนี้มันจะดันไม่เข้านะ ดันด้านข้างอย่างนี้นะฮะนี่
ฟ้าความชื้น
นี่นะฮะ อึ๊บนี่นะครับก็จะแน่นๆอย่างนี้นะฮะ โอเคก็จีชอบไหมครับ
จ้า
ชอบมากไหม
มาก
ระหว่างแม็กควีนกับ kimetsu no Yaiba ชอบไหนมากกว่า
สองอัน
ชอบสองอันเลยนะครับโอเคสำหรับ
แม็กควินพังไปเร็ว
อ๋อพังไปแล้วนะครับก็เลยซื้ออันใหม่นะฮะใครเป็นคนซื้อให้ครับ
มา
มาม่าโอเคขอบคุณมาม่าสวยๆสิครับ
พอได้ครับ
ขอบคุณครับมาม่าด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วย
กด subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับและใครที่อยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็อย่าลืมส่งมาได้เลยที่ตรง
นี่
ตรงนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
บายบายสวัสดีครับ อือหืออาม่ามาคุมเนี่ยมองนะแต่อาม่าไม่มองกล้องเลยเห็นไหม
<laughs>